โปรดเกล้าพระราชทานถ้วยรางวัลประเภทเรือยาว 55 ฝีก็จะได้ประจำจุดครับ กับเชิญขบวนป้ายนะครับเชิญมาด้านหน้าเลยนะครับ เชิญมาด้านหน้าเลยนะครับป้ายขบวนเชิญพระราชทานนะครับขบวนแรกครับเชิญข้างหน้าเลยครับ
ตอนนี้ขบวนยัง standby รออยู่ท่านผู้ชม ค่อยๆเข้ามาอย่างช้าๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปสู่ประรำพิธีกรรมในการทางฝั่งนู้นท่านผู้ชม แต่ละขบวนก็กำลังรอความพร้อมที่จะ เข้าไปอย่างช้าๆในที่บริเวณ กองอำนวยการด้านในท่านผู้ชม คึกคักทีเดียววันนี้อากาศก็เป็นใจไม่ร้อนเกินไปก็ครึ้มๆอยู่ทีเดียวบรรยากาศก็ ทำให้ผู้ที่ร่วมขบวนไม่ร้อนจนเกินไปนะครับบรรยากาศครึ้มๆบรรยากาศให้ทีเดียวก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่มาร่วม กิจกรรมครั้งนี้อย่างคึกคักทีเดียวดูสิเป็นบรรยากาศที่หาชมไม่ได้ง่ายนักเนื่องจากที่นี่นะครับอำเภอท่าตูมจัดเป็นประจำทุกๆปีนั่นเองสวยงามทีเดียวท่านผู้ชม เป็นน้องๆนักศึกษาสวมชุดผ้าไหมสวยงามทีเดียวอนุรักษ์วัฒนธรรมมีตุงตัดแต่งมาสวยงามทีเดียวนะครับเป็นประเพณีของอีสานบ้านเรานะครับสวยงามมากเลย นี่ก็ผ้าไหมล้วนๆเลยสีสันสวยงามตัดออกมาลงตัว อีสานสุรินทร์ก็ขึ้นชื่อได้ผ้าไหมอยู่แล้ว ก็ต้องสวมชุดไหมมาอ้าวรถไปไหนรถแห่ ไปแล้วเหรอ ไปแล้วท่านผู้ชม ขบวนเข้ามาแล้วท่านผู้ชม สวยงามทีเดียวอ้าวรถแห่ไปไหนรถแห่ รถแห่ไปไหนแล้วรถแห่ อ๋อเหรอมาส่งแค่นี้เอง อ๋อรถแห่ไปพักแล้ว อ๋อรถแห่เข้ามาไม่ อ๋อไปแล้ว
แล้วไปรถแห่ค่ะมาฉลอง
อ๋อ ค่ะ พอโดนลมกระทบก็จะปลิวไสวสวยงามทีเดียวท่านผู้ชม รถแห่เข้ามาเสียดายรถแห่ไม่ได้มาฟ้อน
โอ้โอ้ครูเอามาแจกกันผมเนี่ย
นั่น
ครับ
ตอนนี้ขบวนก็มาถึงบริเวณ สนามเป็นที่เรียบร้อย นั่น <laughs> เออ เออ นี่ สนุกสนานคึกครื้นทีเดียวท่านผู้ชม นี่
ยืนตรงยืนตรงเคารพธงชาติ
ว่าเหรอ ฝั่งนู้นกำลังตามมาติดๆอยู่ฝั่งด้านบนนู่นท่านผู้ชม
พระราชทานประเภทเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพาย ผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทาน พันตำรวจเอกคารมบุญสด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าตูม
ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถ้วยรางวัลพระราชทาน ประเภทเรือยาวกลางทั่วไป 40 ฝีพาย ผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทาน นายสุภชัยแน่นอุดร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพท่าตูม
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถ้วยพระราชทาน ประเภทเรือยาวเล็ก 30 ฝีพาย ผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทาน นายธัญสิทธิ์ปิติมณีรัตน์ นายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนอำเภอท่าตูม
อันนี้จะมีบูธ <coughs> มีบูธจำอันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธท่านผู้ชม